เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ เอาแอกของพระเจ้าแบกไว้ แล้วเรียนจากพระองค์ ข้อพระคำหลัก มัทธิว บทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่ยี่สิบห้าข้อที่เก้าถึงสิบ เก้า พระองค์ทรงนำคนที่ถ่อมใจไปในสิ่งที่ถูก และทรงสอนพระมัคคาของพระองค์แก่คนที่ถ่อมใจ สิบ พระมัคคาทั้งสิ้นของพระยาเวห์เป็นความรักมั่นคงและความสัตย์จริง แก่ผู้ที่รักษาพันธสัญญาและพระโอวาทของพระองค์ เนื้อหา ในมัทธิว บทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ยี่สิบแปด บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก ยี่สิบเก้า จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก สามสิบ ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา พระเยซูทรงเชิญชวนผู้ที่แบกภาระหนักให้มาหาพระองค์เพื่อที่พวกเขาจะได้ค้นพบการพักผ่อน อย่างไรก็ตาม พระองค์ตรัสว่า เมื่อพวกเขามา พวกเขาควรรับแอกของพระองค์และเรียนรู้จากพระองค์ พระเจ้าสามารถประทานความสงบสุขและอวยพรท่านแก่ท่านได้มากจนท่านจะพูดว่า พระเจ้า มันมากเกินไป อย่างไรก็ตามท่านต้องยอมจำนนต่อพระองค์อย่างสมบูรณ์และเรียนรู้จากพระองค์ โยชูวา บทที่หนึ่งข้อที่แปด แปด อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากของเจ้า แต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้น แล้วเจ้าจะมีความเจริญ และประสบความสำเร็จ กล่าวย้ำว่าเมื่อหนังสือธรรมบัญญัติไม่ออกห่างจากปากของท่าน ท่านก็จะประสบผลสำเร็จเป็นดี ศึกษาพระคัมภีร์อย่างขยันขันแข็งเพื่อที่ท่านจะได้เรียนรู้วิธีการของพระเจ้าอย่างแท้จริง เมื่อท่านจะรู้จักหนทางของพระองค์และติดตามพระองค์ ท่านจะเริ่มออกผลในทุกด้านของชีวิต ในเฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ หนึ่งถึงสอง หนึ่ง ถ้าท่านตั้งใจเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงตั้งท่านไว้ให้สูงกว่าบรรดาประชาชาติทั่วโลก สอง พระพรเหล่านี้ทั้งสิ้นจะลงมาเหนือท่านและตามทันท่าน ถ้าท่านฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน พระคัมภีร์กล่าวว่าหากท่านตั้งใจฟังพระวจนะของพระเจ้า และถือปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ทั้งหมด พระพรจะตามมาและอยู่กับท่าน ให้ติดสนิทอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า จนถึงขนาดว่าเมื่อท่านเผชิญกับสถานการณ์ใดๆก็ตาม สิ่งแรกที่ท่านจะนึกถึงคือ พระคัมภีร์กล่าวว่าอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้ พระวจนะของพระเจ้าแสดงให้เราเห็นพระประสงค์ของพระองค์เกี่ยวกับทุกสถานการณ์ และนี่ควรเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจของท่าน พระเยซูตรัสว่าเมื่อท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระองค์ ท่านจะต้องสังเกตว่าพระองค์ทรงอ่อนโยนและถ่อมตน ผู้ที่จะเรียนรู้จากพระอาจารย์จะต้องมีใจอ่อนโยนและถ่อมตน พวกเขาจะต้องสามารถสอนได้ ความหยิ่งทำให้ผู้คนรู้สึกพองโตและเต็มไปด้วยภาระและภาระที่ไม่จำเป็น เพื่อเรียนรู้หนทางของพระเจ้าและประสบความสำเร็จ ท่านต้องเต็มใจมองข้ามสิ่งต่างๆมากมายและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพระองค์ แม้ว่าจะดูโง่เขลาก็ตาม วิถีของพระเจ้าแตกต่างจากวิถีของมนุษย์ อิสยาห์ บทที่ห้าสิบห้าข้อที่แปดถึงเก้า แปด เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า และทางของพวกเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เก้า เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไร ทางของเราก็สูงกว่าทางของพวกเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้น เมื่อพระเจ้าทรงขอให้โมเสสยื่นไม้เท้าของเขาเหนือทะเลแดงขณะที่กองทัพอียิปต์กำลังเข้ามาหาชาวอิสราเอล ดูเหมือนเป็นการเคลื่อนไหวที่โง่เขลา แต่โมเสสก็เชื่อฟังเพราะเขาเป็นคนอ่อนโยน อพยพ บทที่สิบสี่ข้อที่สิบหก สิบหก ส่วนเจ้าจงยกไม้เท้าของเจ้า แล้วยื่นมือออกไปเหนือทะเลและทำให้ทะเลนั้นแยกออก เพื่อคนอิสราเอลจะเดินผ่านทะเลบนดินแห้งได้ กันดารวิถี บทที่สิบสองข้อที่สาม สาม โมเสสเป็นคนถ่อมใจยิ่งกว่าคนทั้งหมดบนพื้นแผ่นดิน ท่านไม่สามารถยึดติดกับวิธีการของท่านแล้วคาดหวังว่าพระเจ้าจะนำท่านไปสู่ความสำเร็จที่ดีได้ ในสดุดี บทที่สามสิบสองข้อที่แปดถึงเก้า แปด เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าและเฝ้าดูเจ้าอยู่ เก้า อย่าเป็นเหมือนม้าหรือล่อที่ปราศจากความเข้าใจ ซึ่งต้องติดสายผ่าปากและบังเหียน มิฉะนั้นมันจะไม่มาใกล้เจ้า พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะทรงนำทางและชี้แนะผู้คนของพระองค์ แต่ในข้อถัดไป พระองค์ทรงเตือนพวกเขาไม่ให้เป็นเหมือนม้าหรือล่อที่ต้องใช้เชือกจูงจึงจะเชื่อฟังได้ ท่านที่รัก พระเจ้าไม่อาจนำท่านไปสู่ความสำเร็จที่ดีได้ หากท่านเป็นเหมือนม้าที่เร็วมากและไม่รอคำสั่ง หรือเหมือนลาที่ดื้อรั้นจนไม่ยอมขยับจนกว่าจะถูกตี ประเด็นสำคัญ พระเจ้าต้องการให้ท่านประสบความสำเร็จ แต่ท่านต้องยอมจำนนต่อพระองค์ เรียนรู้จากพระองค์ และเชื่อฟังพระองค์เสมอเสียก่อน